วันนี้อยู่ช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่
วันนี้อยู่ช่อง
<laughs> วันนี้มาทำอะไรพี่คิว
ยกกอง
มาเล่นบาส
อ๋อ มาเล่นบาส
แต่ว่ามันจะไม่ใช่บาสธรรมดา แต่ว่าเราจะมาจับสุ่ม
อ๋อ ซุมบาสเหรอลูก ทำยังไงมันเป็นยังไงลูก
คือให้คนที่จะมาสุ่มนี่นั่งนี่ แล้วเขาจะให้คนที่ที่เอออะไรนะมิ้นให้ใครที่ให้มิ้นกับเมยมาสุ่ม
อ๋อมาสลับ
สุ่มสลับกัน
อ๋อ แล้วคิวก็เลือกใช่ไหมลูก
ใช่ มาคิว
โอเคนะ
เลือกว่า
เลือกนะ
ไม่
มันมีสี่หมายเลขนะลูกหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ว่าจะเลือกหมายเลข
โอเค มา โอเค
ใครจะเป็นคนเอาก่อน
ไหน หาใครก่อน
เอาเมยเมยมาเมยมานั่งเก้าอี้มา
เมยมามามา
มือมานั่งเก้าอี้ค่ะ
แล้วมีเล็กแล้วมันมีมีห้าบอลมีบอลเล็กด้วย
โอเคมีห้าห้าบอลนะลูกเลือกเอา
อ่ะเมยหลับตาเมยหลับตา
เมยหันหลังมา
ไม่หลับตา
หันหลังมาสับ
นั่งสลับสลับแล้วสลับแล้วน้องเมย์อย่าเพิ่งลืมตานะคะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ
พอเสร็จยัง
อ้าวน้องเมย์หลับตาแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เอาเลขอะไรคะ
ตอนนี้ เอาหมายเลขอะไรคะ
เอาเลขอะไร เอาแน่หนึ่ง
หมายเลขยืนหมายเลขหนึ่ง
นี่
ได้แล้วค่ะ
เนี่ย เราไปตามมิ้น
อ่าน้องมิ้น พี่คิวสลับ สลับของมิ้นมีสี่หมายเลขนะลูกจะหมายเลขอะไร
อยากได้มามาสลับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์เดี๋ยวก่อนวางก่อน
เอยอยากได้บอลแบบนี้อยากได้บอลสีนี้อ่ะ
อ่าต้องต้องต้องแล้วแต่ดวงนะคะ
เฮ้ยเอาดิ
แล้วแต่ดวงของเมย์ได้ตัวนี้แล้ว
อันนี้เมย์เอาไปของมิ้น
อันนี้ไปวางก่อนลูกไปวางก่อนอ่ามิ้น
ของเมย์
หันหน้าไปมิ้นหลับตาสิหันหน้ามาทางนี้
อยากได้บอลอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ่าหมายเลขอะไรคะ
เอาหมายเลขอะไร
อยากได้
เดี๋ยววางก่อนลูกวางก่อน
มาก่อน
เมย์ไปวางก่อนลูกไปวางก่อนเมยเมยเมยมานั่งกับ
เอามานี่มา
หมายเลขหมายเลข
แม่เมยมานั่งกับแม่เมยได้บอลแล้ว
เมย์จะเอานั้นนะ
หมายเลข
เออ
หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
แม่แน่ สี่
หมายเลขสี่
อยากได้หมายเลขอยากได้อัน
อ่าตามกติกาค่ะ
แม่แต่ว่ามินอยากได้อันนู้นอ่ะ
อ่าพี่คิว มิ้นไปสลับให้พี่คิว พี่คิวจะ
จับจ้า
เออหลับตา
แม่แต่บอลพวกนี้มันมันแฟบ
ไม่เป็นไรหรอก
มาคิวหลับตานะ
แล้วแต่ดวง อ่าหลับตาอ่าหลับตาน้องเมยวางก่อนค่ะ
วางวางวาง
วาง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  วางก่อนลูก
เอาหมายเลขอะไร
พี่คิวหมายเลขอะไร
สอง
หมายเลขสอง
เนี่ย เนี่ย
นี่ <laughs> อ่า
อ่ามินอยากได้ของพี่กิว
ไปโยนของตัวเองได้หมายเลขอะไร
เมยก่อน
มินก่อน
เน้นก่อน
นี่ก่อน
เอาเมยเป็นคนจับก่อน
อ่า
แม่แล้วพอยนพอละรอบเสร็จก็ปุ๊บก็ เออ ไม่สนาม
ไม่เป็นไรหรอกน้องไม่รู้เรื่องหรอกลูก
เอา
<laughs> น้องมาเล่นไม่เป็นเฮ้ยวิ่ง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 
เฮ้ย
น้องมาเล่นไม่เป็นหรอกลูก
ไม่ต้องเอาอันนี้
มาเมยเริ่มมา
อันนี้มันอ่อนแรงเกิน
อ่ะน้องเมยโยนค่ะ หนึ่งสองสาม โอ้
อ่าตามนี้
น้องมิ้นน้องเมยหลบค่ะ
เอา
ไม่ลง
เงินแพ้
เอาพี่คิว โอ้โหใครชนะคะน้องเมย
มาตามนี้ตามนี้ เมยคิว
เอา <laughs> โอ้น้องมิ้นก็ไม่ลง
เมยเมินไป
น้องมิ้นศูนย์ศูนย์แล้วน้องเมยอ่ะน้องเมย หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้
ทั้งสอง
สองคิวสองนะ
<laughs> อ้าวน้องเมย หนึ่งสองสามโอ้เอาพี่คิวดูสิ โอ้ย
ได้สองรอบแท้
อ้าวน้องเมยน้องเมยโยนค่ะเอามิ้นมิ้นมิ้น
มิ้นกว่า
โอ้ยไม่ลงอ่าน้องเมยมิ้นแพ้น้องเมยแพ้ไหม
เมย์ยังไม่ได้สักตัวเลยนี่
โอ้ โอ้
มาตามมินบ้าง
ออกกำลังกายยามเย็น
คิวได้สาม
อยู่ได้สาม
มินได้หนึ่ง
<laughs> เอาติดอยู่บนนี้
ต้นบาส
ต้นไม้
เออติดอยู่บนต้นไม้เหรอคะ
ต้นบาส
อ่าน้องเมยโยนค่ะ <laughs> เอาพี่คิวโยนค่ะ ชุด <laughs> โอ้สองรอบไม่ลง มันลูกกอล์ฟใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> เอาน้องเมยดูสิคะ
ศูนย์ครับ
เอ้ยเจ๊
โอ้
ต่อไปตาคิวนะ
โอเค
ป๊อมาดูลูกกอล์ฟ
อ้าวพี่คิว
ลูกกอล์ฟ
วางไว้ก่อนลูกอย่าโยนนะคะลูกกอล์ฟ โอ้โหพี่คิวจะถึงห่วงแล้วน่ะ
เก่งมาก
โอ้ <laughs> อ่าน้องเมย
เมื่อ
ยายขอคนแย่
โอ้ ว้าวเก่งมากค่ะ โอ้พี่มิ้นเข้าห่วงเลย
ตามน้ำไม้
ตาน้ำเมย ให้น้ำเมยเข้าไหมชนะไหม น้องเมยชนะไหมคะ
ไม่ชอบนะ
โอ้ไม่ชนะนะคะ ใครชนะคะลูก โอ้พี่มิ้นชนะอีกแล้ว
ตามน้ำมือ
อาตาน้ำเมย น้องเมยไปทางไหนทีนี้น้องเมยอ่ะ
ทางนี้
มาทางนี้เหรอคะ โอ้
อย่าน้องก็ไม่เกิน
โอ้อาสำหรับวันนี้
ทางนี้ครับ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้โห